ตำใส่ขวดมันแบบว่ามันหอมดิ ไม่กินกัน อย่าลืมอัน แอดไปสั่งอันอาหารของครัวไทยไทยทูยูเด้อ เพิ่นขายหลายอย่าง ยังพูดแค่ให้เบิ่งอยู่ อันผู้ใดแอดมาถือกับเขาเบิ่งที่ยังพูดแช่ในเพจยังพูดน่ะในแฟนเพจยังพูดน่ะยังพูดก็แชร์เข้าไป แล้วก็กดเข้าไปหาเราที่ยังพูดแช่น่ะ ซื้อกินอาหารแซ่บๆสั่งเราเลย เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก อยู่ประเทศใดก็สั่งประเทศนั้นมา หรือสิสั่งน้ำเหล้าก็ได้แล้วแต่คนสั่ง เลยสมัยแต่นั้นมันแซ่บ เผ็ด เผ็ด เผ็ดแห้ง ตำบักแตงนะ มันใส่พริกหลายๆนะมันเผ็ด มันบ่คือตำบักหุ่งเด้ ตำบักแตงอ่ะมันสิเผ็ดบ่คือตำบักหุ่งสิบอกให้ ตำบักหุ่งนี่เผ็ดแบบว่าบอกบ่ถึงมันเผ็ดบ่คือกันเนาะตำบักแตงตำบักถั่วนี่ใส่พริกหลายโอ้มันเผ็ดเผ็ดเป็นตะไน เลิศ ทำไม่ได้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดอีหลี เผ็ดจนฮ้อนบุบบับบุบบับ เผ็ดแห้ง บักขี้โกบักขี้โก ทอดกรอบๆมันแซ่บ หามันก็กินได้ ทอดกรอบเลย ทอดใหม่กินไม่ได้ ขม น้ำใหม่ อีเนี่ยคุณลองค้นซื้อไป ทอดมาเป็นใหม่ก็ได้ไปทอดโดน ได้ไปทอดโดนเปิดแก๊ส น้ำมันเดือด เอาลง กลับ กลับสองสามเทียเอาขึ้นเลย ทำพวกเจ้าบอกกลับพวกเจ้าไปแซ่น้ำมันแหวงทางน้ำเดือดใน นั่นก็สุก เพราะว่าก็ว่าปลาขี้โกนี่มันสุกมาแล้วเนาะมันเป็นตากแดดเนาะนะ เขาไม่ต้องไปตากเขาไม่ต้องไปทอดโดน ก็ถือว่าพริกเนาะ กรอบบ่กรอบมึงหางมันว่าใหม่เลย มันกรอบกินมั้ย บ่เลือด แต่ไม่เจ้า ไม่แต่ไม่เจ้า เลือดมันแต่มันคือเสีย เสียงามๆ เลือดพี่น้อง มันมีข้าวเหนียวนะ มันแซ่บเป็นเจ้าข้าวเหนียวนะ มันพูดไปเลยหนึ่งเขา ลืมมาเขา มันจะมาเขาตะมุคืนก็ลืม เมื่อเช้าตื่นสวย ตื่นมาเมื่อเช้าเนี่ยประมาณ8 โมงกว่า8 โมงกว่าน้องชายไปทำงานแล้ว มาซักผ้ายังพูดมาซักผ้าบอก ม่วนใจม่วนใจได้จากว่าจากหน่วยยังพูดมาซักผ้าซักแล้วประมาณ ซักมือ ซักแล้วประมาณ9 โมงเช้า ลืมแซ่เข่า ลืมแซ่เข่ามันจะแซ่เข่าตั้งเช้าตื่นขึ้นมา ลืม ง่วงซักผ้าอยู่ แล้วไปถึงเข่าก็ ให้ไปถึงเข่าก็แซ่9 โมงเช้ามันประทันไงมันเที่ยงแล้ว แซ่9 โมงเช้ามันประทัน ก็จะกินข้าวเที่ยง ห่างมัน แซ่บกรอบกรอบดีมั้ง ทอดเป็นนะ ทอดว่าเป็นใหม่ มันแซ่บ เหม็นกุ้มเฮียนอยู่ มันแห้งดูดิมันแห้งมันฮักผ่อนเหม็นกุ้มเฮียนอยู่ เห็ดแห้ง พอกินขนมกันอย่าลืมนะตัง ครัวไทยไทย ครัวไทยไทยไทยทูยู ปลาขี้โกปลาขี้โกเพิ่นมีทอดปลาแดดเดียวมีมากินขนมเผ็ดแห้ง ขอกินขนมก่อน ขนมอย่างมูขนมไม่ใช่บ้านเฮานี่เห็นมั้ย ขนมแบบนี้เคยกินบ่เผ็ดเผ็ดนะขอกินขนมแป๊บนึงขอเบรกกินขนมแป๊บหนึ่งนะคะ เผ็ดแห้งตำบักแตงนะเผ็ด เห็นไหม ขนมแบบนี้ เป็นใส่นี่ ใส่สับปะรด สับปะรดของแม่เห็นปะ หวานสับปะรด แก้เผ็ดได้ ใช่ไหม ตำแตงเผ็ด หัวเผ็ดก็กินเพราะมันแซ่บ แซ่บแซ่บเฮ็ดกินเองสะอาดแซ่บ ถูกหลักอนามัย หวานขนมน่ะ พอแกได้กินข้าวยังเที่ยงกันเห็นมากินกัน กินแบบไปกินรถเหรียญเขา ไม่อย่างเฮ็ด ครับ ผักเจ็บมือ